ดอกไม้ที่สวยทั้งสีสันและมีกลิ่นหอม ย่อมเป็นที่หมายปองของหมู่แมลงฉันใด ลานสกา ด่านซ้าย และแม่แจ่ม 3 อำเภอใน 3 ภูมิภาคของประเทศ ที่ได้รับของขวัญอันล้ำค่าจากธรรมชาติมาไม่น้อยหน้ากันก็ฉันนั้น ลานสกามีคีรีวงศ์ชุมชนที่งดงามด้วยขุนเขา ป่าไม้ และสายน้ำซึ่งมีอากาศแสนบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนเพชรยอดมงกุฎเมื่อนักท่องเที่ยวเริ่มหลั่งไหลเข้ามา ดินแดนที่สวยบริสุทธิ์ที่ทุกคนที่มาปรารถนาจะชื่นชม ก็กลายเป็นที่ทิ้งขยะ ทำให้เกิดปัญหาขยะล้นเมือง ปัญหาการจราจร อุบัติเหตุ การลุกล้ำพื้นที่สาธารณะ ในขณะที่ในชุมชนแห่งสวนผลไม้ ปัญหาไข้เลือดออกก็ยังระบาด และในที่ห่างไกล คนยากไร้ก็ยังถูกทอดทิ้ง ด่านซ้าย ดินแดนแห่งหุบเขา สายหมอก ที่มีประวัติศาสตร์และประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน ผู้คนยิ้มแย้มเบิกบาน เปี่ยมด้วยอัธยาศัยไมตรี ดูเหมือนว่าเมืองเล็กๆอันเงียบสงบ ที่มีพระธาตุสีสองรัก คอยปกปักรักษาแห่งนี้จะไม่มีอะไร แต่แท้ที่จริงแล้ว ภายในของคนด่านซ้ายแอบซ่อนปัญหาไว้ไม่น้อย การทำการเกษตรที่ใช้สารเคมี ส่งผลกระทบถึงคุณภาพชีวิตคนด่านซ้ายอย่างมาก ผู้คนล้มป่วย ติดบ้าน ติดเตียง คนชรา คนพิการ ขาดการดูแลเอาใจใส่ ทั้งคุณภาพของธรรมชาติ คน ดิน น้ำ ย่ำแย่ ส่วนแม่แจ่มที่เลื่องลือด้วยลวดลายของผ้าซิ่นตีนจก ขึ้นชื่อเรื่องความงดงามของนาขั้นบันได และภูเขาป่าไม้ก็สวยงามไม่แพ้ด่านซ้ายและลานสกานั้น จากพื้นที่ต้นน้ำอันอุดมสมบูรณ์ แต่ขาดการควบคุมดูแลทำให้เกิดการบุกรุกพื้นที่ทำกิน จนภูเขาเขียว กลายเป็นเขาหัวโล้น ป่าไม้ที่เคยเขียวขจี กลายเป็นไร่ข้าวโพด สารเคมีจากการเกษตรตกค้างไหลลงสู่แม่น้ำลำธาร ซึ่งเป็นต้นกำเนิดสายน้ำที่สำคัญ อาหารก็ปนเปื้อนสารพิษ ถูกซ้ำเติมและตกเป็นจำเลยของสังคม ด้วยวิกฤตปัญหาหมอกควันหลังฤดูเก็บเกี่ยว ในขณะที่คนพิการยากไร้ก็ยังขาดแคลน และขยะนั้นก็เริ่มเป็นปัญหาเพราะขาดการจัดการที่ดี แต่ท่ามกลางมรสุมของปัญหาที่ถาโถมทั้ง3อำเภอนี้ กลับไม่ทดท้อสิ้นหวัง ไม่งอมืองอเท้า รอคอยให้รัฐเข้ามาช่วยแก้ปัญหา ทว่าพวกเขาช่วยกันปลุกพลังของคนในท้องถิ่น ให้ลุกขึ้นมาร่วมกันคิด ช่วยกันทำ และแสวงหาความร่วมมือ จัดการกับปัญหาด้วยฐานของทุกภาคส่วนในอำเภอ คนลานสกาใช้ปรัชญาจัดการกับขยะตั้งแต่ในใจ ไม่มักง่าย ไร้ความรับผิดชอบ สร้างระบบจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง จนถึงปลายทาง เริ่มจากการแยกขยะในครัวเรือน เปลี่ยนจากสิ่งไร้ค่าเป็นของที่มีราคา เอาไปขาย เอาไปแลก บางส่วนแยกมาทำปุ๋ย ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งของ ถนนหนทางในหมู่บ้านก็สะอาดตา ไม่ต้องมีถังขยะให้เกะกะ ปัญหาอุบัติเหตุก็เร่งแก้ไข ด้วยการจัดระเบียบการจราจร เสริมสัญญาณไฟให้ชัดเจน พร้อมกับการรณรงค์การขับขี่ปลอดภัย กวดขันวินัยจราจรอย่างจริงจัง แม้แต่ปัญหาการรุกล้ำที่สาธารณะ ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ ก็แก้ไขได้ เมื่อนายอำเภอร่วมใจกับท่านผู้กำกับ ใช้วิธีโน้มน้าว ทำความเข้าใจ จนสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างสันติ ความสวยงามของธรรมชาติก็กลับคืนมา ปัญหาไข้เลือดออกที่แพร่ระบาด ก็ลุกขึ้นมาช่วยกันดูแล กำจัดแหล่งลูกน้ำยุงลาย เพื่อหยุดการแพร่กระจายให้ทันท่วงที ส่วนคนยากไร้ก็รวมพลังกันลงไป เอาใจใส่ดูแล สร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม ไม่ทอดทิ้งกัน ด่านซ้ายชูแนวคิดอันเป็นหมุดหมายที่เชื่อมร้อยใจคนทั้งอำเภอ กินอยู่อย่างคนด่านซ้าย ดูแลกันตั้งแต่เกิดจนตาย โดยเริ่มตั้งแต่ การเกิดดี ใส่ใจตั้งแต่พลเมืองหน้าใหม่แรกเกิด สร้างความอบอุ่นใจให้แม่และเด็ก เสมือนโรงพยาบาลคือญาติมิตร ดูแลทั้งสุขภาพและพัฒนาการที่ดี สร้างสายใยรักจากแม่สู่ลูก ผ่านโครงการหนังสือเล่มแรก Book Start เพื่อพัฒนาและปลูกฝังการอ่านของเด็ก แก่ได้ โรงเรียนผู้สูงอายุวัดพลชัย ที่สอนวิชาให้ชราอย่างมีความสุข เพื่อไม่ให้ผู้สูงวัยต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว เจ็บไม่ใจหาย อสม.ด่านซ้ายก็ส่งทีมเยี่ยมบ้าน ภายใต้ชื่อ Caregiver ช่วยดูแลผู้ป่วยเสมือนญาติมิตร ตายจากด้วยดี ทำให้ความตายเป็นเรื่องไม่น่ากลัว และเผชิญความตายอย่างเข้าใจ แต่หากยังไม่ตายไม่ว่าจะเป็นใครก็ควรได้รับการดูแลเอาใจใส่ไม่แตกต่างกัน ผู้พิการจึงถูกให้ความสำคัญ สร้างทางเดินและสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิต สามารถพึ่งพาตัวเองได้ไม่ต่างจากคนทั่วไป ด้านการเกษตรที่เต็มไปด้วยสารพิษ ก็เปลี่ยนมาสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัยด้วยโครงการกรีนเน็ตขยายเครือข่ายออกไปให้อิ่มท้องอย่างปลอดภัย อิ่มใจทั้งคนปลูก คนกิน ส่วนแม่แจ่มนั้นถึงจะตกเป็นจำเลยของสังคม แต่ก็ไม่เคยจำนนกับปัญหา เปลี่ยนรับเป็นรุก ปลุกพลังทุกฝ่าย ปัญหาหมอกควันก็ร่วมกันหยุดเผา เปลี่ยนมาเป็นไถกลบ ทำปุ๋ยหมัก อีกทั้งยังบูรณาการทุกหน่วยงาน เฝ้าระวังป้องกันและดับไฟป่า เขาหัวโล้นจากปลูกข้าวโพดก็เปลี่ยนมาเป็นปลูกพืชทดแทน เพิ่มทั้งรายได้และพื้นที่สีเขียว สร้างโครงการตลาดนัดขยะชุมชน ปลุกจิตสำนึกให้ทุกคนแยกขยะ เปลี่ยนขยะเป็นรายได้และของใช้ในครัวเรือน อาหารที่เคลือบด้วยสารเคมี ปรับเปลี่ยนเป็นพึ่งพิงวิถีธรรมชาติ คนพิการคนยากไร้ เอาใจใส่ดูแล ต่างไม่นิ่งดูดาย ชักชวนกันลงไปเร่งแก้ไขคนละมือคนละไม้ คนป่วยคนไข้ ไร้ที่พึ่งพา ก็ช่วยกันรักษาเยียวยาด้วยความจริงใจ จนวันนี้แม่แจ่มกำลังแจ่มใสทั้งภายในและภายนอก ทั้ง3อำเภอคือตัวอย่างของการลุกขึ้นมาแก้ปัญหา จนเห็นเป็นเชิงประจักษ์ เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดีว่า แม้ปัญหาจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตาม หากทุกคนต่างร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว ร่วมกันฟันฝ่าไม่ทอดทิ้งกัน ปัญหาก็จะคลี่คลาย ความสุขก็จะกระจายตัวจากครอบครัวสู่ชุมชน จากตำบลสู่อำเภอ และเป้าหมายที่จะเป็นอำเภอที่สุขใจไปด้วยกัน ก็อยู่ไม่ไกล